แล้วผมฟันธงผม play safe ไงผมบอกบุรีรัมย์เป็นแชมป์มัน play safe ยังไง ก็ผมเชื่อว่าบุรีรัมย์เป็นแชมป์รายการนี้ผมพูดเสมอ
ไม่เดี๋ยวนะเขาเป็นคู่ชิงพอนะ
นี่เขาบอกผมว่านงไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลพูดไปมั่วๆนะ
ไอแมวดูมึงจะพูดอย่างนั้นได้ยังไง นัดแรกไปที่นู่นเขานำ
อ่าใช่
บุรีรัมย์ต้องไล่ตีเสมอ เคยเจอวันฮานอยแพ้มาแล้วแล้วเขาจะบอกวันฮานอยชนะมันผิดยังไงเรา
เออ มันไม่ผิดนะ
มันไม่ผิดสิ
ใช่ไม่ได้ผิดแล้วผมก็บอกว่า
เอามาแล้วมึงไม่ใช่ว่ามึงเคยชนะมาก่อนแล้วมึงไปหาว่าเขาทายมั่วมึงเคยชนะเขาเหรอวันฮานอยน่ะสองนัดเนี่ย
อ่าใช่ อันนี้คือเรื่องจริง อ่าเรื่องจริง
เขาจะทายว่ากงอันฮานอยถูกชนะแล้วมันผิดอะไรอ่ะ
เออแล้วผมฟันธงบุรีรัมย์เป็นแชมป์แล้วผมไป play safe ไปก็ผมฟันธงบุรีรัมย์เป็นแชมป์
แล้วไม่เคยชนะด้วยแล้วต้องทายว่าชนะนี่แปลว่าเสี่ยงนะ
ใช่ไงผมรู้สึกว่าเล่นในบ้านแล้วผมเชียร์ให้จุดโทษแล้วบุรีรัมย์ชนะด้วย
เขาต้องทายให้ทีมมึงชนะ100 นัด 1,000 นัดเลยนี่ยังไงมึงถึงจะชอบเนี่ย
ไม่ได้ ก็นี่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
นี่กูใส่รายละเอียดว่าเฮ้ยโควต้ามันน้อยกว่าทีมมันคนละระดับนี่กูลงรายละเอียดได้เลยว่าเขากำลังจะเลือกใคร
อ่า
อย่าไปอินเกิน
เออ
ไม่ใช่ว่ามึงเคยชนะแล้วแล้วมึงมาหาว่าเขาพูดมั่วนะตามสถิติที่เขาพูดถูกนะ
เขาฟันธงตามสถิติแต่เซอร์ไพรส์ผม